สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ตั้งค่าตัวหน้าจอ multi function ของตัว Subaru นะครับ ว่าสามารถตั้งค่าหรือว่าแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถต่างๆ อะไรได้บ้างนะครับ สำหรับตัวหน้าจอฟังก์ชันตัวนี้นะฮะจะมีทั้งหมด ห้า หน้านะครับ โดยเราจะกด เปลี่ยนนะครับ แต่ละหน้าได้นะครับ ก็กดที่พวงมาลัยนะครับตัว info ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ หน้าจอก็จะวนนะครับ ไปเรื่อยๆสำหรับหน้านี้นะครับ ตัวรถก็จะบอกนะครับสำหรับตัวช่วงล่างนะครับ หรือว่าล้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวิ่งไปอยู่เนี่ยล้อจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือวิ่งปกตินะครับถ้าเกิดว่าล้อไหนเนี่ย เป็นวงสีแดงนะก็คือล้อนั้นมี traction อยู่นะครับ แล้วก็ ล้อด้านหน้านะครับ ก็จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับบางทีเราจอดรถเนี่ย ล้อหมุนตรงไม่ตรงนะฮะเราก็สามารถดูที่หน้าจอได้นะครับ ส่วนฝั่งด้านขวานี่ก็จะเป็นมุมไต่มุมมุมเอียงของตัวรถนะสำหรับสายออฟโรดนะครับ กดหน้าต่อไปนะครับ ก็จะบอกคล้ายๆแบบพวกจิฟฟี่นะฮะเราจะดึงข้อมูลอะไรขึ้นมาบ้างนะแต่ว่าอันนี้ดึงขึ้นมาก็เปอร์เซ็นต์การเหยียบคันเร่งแล้วก็ปฏิทิน แล้วก็ อุณหภูมิ น้ำมันเครื่องนะครับ กดหน้าต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ชั่วขณะนะครับ แล้วก็น้ำมันในถังขับอีกได้ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นหน่วยนะครับ อ่าเป็นลิตรต่อหนึ่งร้อยกิโลนะครับเราต้องมาแปลงหน่วยให้เป็นกิโลเมตรต่อลิตรกันนะฮะก็เอาตัวเลขข้างหน้านะครับหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับ อันนี้รถมันจอดอยู่นะ ครับแล้วก็สำหรับหน้าต่อไปนะครับ ก็จะมีปฏิทินนาฬิกานะครับ ให้มาถึงหน้านี้เราจะเข้าไปตั้งค่าดึงข้อมูลที่เราอยากจะดึงขึ้นมานะฮะเราก็สามารถเซตเข้าไปกดปุ่ม info นะฮะตามรูปฮะค้างเข้าไปนะครับ ครับพอมาถึงหน้านี้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เวลานะครับ เวลา นะครับ เราจะเปลี่ยนโยกนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอยเห็นไหมฮะปุ่มที่พวงมาลัยข้างข้างข้างล่างนี่ฮะ จะเป็นคล้ายๆเมาส์ครับ ตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ลงตัวกลางนี้จะเป็น enter นะครับว่าเซตฮะกดเข้าหาตัวเองฮะกดอย่างนี้ครับ คล้ายๆจะเป็นเมาส์ฮะมันก็จะอ่า เห็นนะครับ เห็นไหมฮะอ่าตั้งค่านะครับ กดตัวกลางก็เซตฮะกดเข้ามานะฮะ ตั้งค่าบางทีกรณีที่แบตเตอรี่เราหมดนะฮะมันก็จะกลับเข้ามาเซตเป็นค่า โรงงานหรือค่าอะไรก็ไม่รู้ซึ่งอาจจะไม่ตรงไม่ตรงกับวันวันวันนี้นะฮะหรือว่าวันที่เราอยู่ปัจจุบันอยู่นะครับ วิธีเซตก็กดเข้ามาครับข้างบนลูกศรขึ้นลูกศรลงแล้วก็กดตรงกลาง enter นะครับเปลี่ยนนะครับพอเราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็กดเซตนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะเป็นตั้งนะครับ birthday นะฮะให้กับคนในครอบครัวหรือพอถึงวันนั้นๆนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น Happy Birthday ให้นะครับ ก็กดเข้ามา สามารถตั้งได้ถึง ห้า user นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้างบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเดือนนะครับ ก็จะเป็นเดือนนะครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้ครับก็จะใส่ใส่ชื่อนะครับ จะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะครับ มีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ใส่ได้แค่ชื่อนะฮะนามสกุลไม่ไม่ถึงฮะ นะพอถึงปุ๊บเราก็เซตนะครับ พอถึงวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับ รถก็จะขึ้นที่หน้าจอนี้ก็จะเป็น Happy Birthday ให้นะฮะใส่ได้ทั้งหมดห้า user นะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นแจ้งวันสำคัญนะครับ บางทีวันสำคัญครบรอบแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวันสำคัญในครอบครัวก็สามารถตั้งได้ถึงห้า ห้าวันเลยนะครับ โอเค แล้วก็หน้าต่อไปนะครับเป็น Display นะฮะตัวหน้าจอเมื่อกี้นี้นะฮะ ตัวนี้นะครับก็เราสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับ ซึ่ง อาจจะเปลี่ยนตรงนี้นะฮะเป็นปฏิทินก่อนก็ได้ครับเป็นปฏิทินนะครับ ดูง่ายๆเพราะว่ารถเราใช้งานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะหลงวันหลงเดือนหลง ปีอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถเซตขึ้นมาได้นะครับ ว่าจะตั้งค่าเปลี่ยนเป็นอะไรนะน้ำมันในถังขับอีกกี่กิโลถึงจะเข้าปั๊มอะไรฮะ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอะไรฮะอุณหภูมิหม้อน้ำอุณหภูมิหล่อเย็นอะไรฮะเราเรียบร้อยปุ๊บเราก็เซตนะฮะหรือว่าจะเปลี่ยนเป็นปฏิทินก็ได้นะครับ พอถึงหน้าจอที่เราเปลี่ยนตั้งค่าเมื่อกี้นี่ฮะ ครับก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าใหม่ละนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็นปฏิทินก็ได้นะครับ ก็จะวน กดที่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ